ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้เนาะค่ะ แอดจะลงเป็นลาวพัฒนาแล้วก็สามนอยมัดรวมเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย อากาศไหมค่ะ อากาศเย็นเย็นแบบนี้ล่มทอมา เนาะค่ะล่มทอมา ค่ะไปเบิง อ่าใบคำเตือนก่อนเนาะค่ะ มื้อนี้บ่ได้ลงอีหยังเลยเนาะพี่น้อง รัฐบาลไทย เอาเป็นเสาร์อาทิตย์ก็แล้วกันเพราะเฮาสิเว้นวรรคจากลาวพัฒนาเนาะ ค่ะคำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาหลอกลวงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ เฮาสิลงสาวนี่เลยเนาะค่ะ ลงชุดนี้เลยเด้อค่ะพี่น้อง <coughs> ไปเบิ่ง ลาวพัฒนางวดที่แล้วเนาะค่ะ เข้าที่สูตรใดบ้างเนาะค่ะ ลาวพัฒนาอันมือก็จะ อ่าสีนี่ตะเก้าพี่น้องมือดำหน้าเนาะค่ะ หันพี่น้องทั้งเฟซว่าแอด มาแต่ดำหน้าติว่าสันแมนค่ะ อ่าเซ็ตพ่อนั่นแน่ก็ลงไปตูนไปดำหน้าเสียดายกาเนาะค่ะ ปูกินเมื่อเหล่าพี่น้องเอ้ยปูหลาย งวดที่แล้ววิ่นเข่าถ้ามีศูนย์ก็จะเป็นบนล่าง ตรงนี้เคยแตกสี่ตัวมาแล้วนะคะ ตรงนี้เคยแตกเข้าจับมีหอดสามหก นะคะสามหกก็มีสามเจ็ดเนาะพี่น้อง ค่ะเอาโอเคงวดที่แล้วนะคะ อ่าแอดว่างหกเจ็ดแปดเข่าอยู่ที่เจ็ด เอฟ ซี เข่าเลขหนึ่งนะคะอ่าแล้วก็วิ่งรูดแอดจับสามประกบกันในสามเจ็ดเนาะค่ะ อ่าน้องต้างวดที่แล้วผลออกที่สามเจ็ด นะคะ สามเจ็ดน้องต้าก็เข้าที่ ตัวนี้นะคะ อ่า เจ็ดมาน้องต้าเขาเป็นตัวกลับเนาะค่ะ งวดที่แล้ว นะคะ น้องต้าเข้าเป็นตัวกลับ แล้วก็เซียนสารคาม นะคะ ผลออกที่หนึ่งศูนย์สามเจ็ดนะคะ หนึ่งศูนย์สามเจ็ดเซียนสารคามเข่าหนึ่ง เพิ่นเน้นหนึ่งหนึ่งออกหนึ่งศูนย์เนาะพี่น้องเนาะค่ะ นี่ค่ะ ไปกันต่อนะคะงวดนี้ แอดจะลง เลขเด่นนะคะ จะลงที่เลขเด่นด้วยนะคะ เวลาบ่พ่อพี่น้องโอ้ยเฮ็ดตัวเลขเฮ็ดสูตรนี่ใจมันมันสนุกปวดหัวซะเด้อพี่น้องเนาะค่ะ อ่าบางมื้อนะ โอ้ยว่าอยาก ว่าอยากกินฮอดข้าวพี่น้อง ตัวเลขมันเป็นอีหยังที่ปวดหัวมากนะคะ ถ้ามือเฮาบ่พร้อมนี่อุ้ยอย่าเฮ็ดเลยนะคะสำหรับแอดเด้นี่ถ้ามือใดแอดบ่พร้อมแอดจะบ่เฮ็ดเลย นะคะบ่ไหวมันมันนี่ละเพิ่นว่ามันเส้นเลือดใหญ่แตกได้ง่ายๆพี่น้อง บวกมันบ่แม่นสูตรหนึ่งสูตรเดียวเนาะค่ะงวดที่แล้วหน่วยบนลงไปหน่วยล่างซะงั้นศูนย์นะคะ ไม่มีเจ็ดมีแต่แปดไปต่องวดนี้ได้ หกเก้าหนึ่งสองพี่น้องแคปเอาที่หน่วยบนเนาะค่ะ หลักหน่วยบนจะไปต่อบ่ เอาแอดวัฒเนก อันนั่นตัวนี้ สูตรไม่เอาออกมาเนาะหน่วยบนสี่แปดสองห้า ได้เลขสี่นะคะ อันสีกับเบิดตัวนี้พี่น้องเนาะค่ะ ค่ะกลับมาแต่หาบร้านก็สิลงไป ดำอีกอยู่พี่น้องเหลือจักมัดอยู่หันเสียดายสี่แปดสองห้าเข้าที่เลขแปด สองหกศูนย์สามเข้าที่เลขศูนย์ หกศูนย์สี่เจ็ดเข้าที่เลขเจ็ดนะคะ ถ้าบ่เฮ็ดมันก็บ่แล้วเนาะพี่น้อง ไปเฮ็ดเอาสละเนาะค่ะ หน่วยบนชนกันบ่ค่ะกับสูตรเก่านะคะ หกเก้าหนึ่งสองชนกันที่เลขหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง หน่วยบนนะคะ ไปเบิ่งสูตรที่สามเลย สูตรที่สามก็หน่วยบนเหมือนกัน สี่หกหนึ่งมาที่เลข สี่ หกแปดสามมาที่เลข แปด ศูนย์สองเจ็ดมาที่เลขศูนย์ ศูนย์สองเจ็ดมาที่เลขเจ็ดนะคะงวดที่แล้วนะคะ งวดนี้ สองสี่เก้าพี่น้อง นะคะ สองสี่เก้า ชนบ่แอดชนกับสูตรนี้ก็คือเลขสองกับเลขเก้า ถ้าเป็นสูตรนี้ก็จะเป็น อ่าเลขสี่ นะคะ สูตรที่ว่าท่านหลุดนี่ชนกันอยู่ที่เลขสี่ ถ้าจะเอาเหียนเหียนเนาะถ้าเอาหลายๆก็จะเป็นชนที่เลขเก้าหนึ่งสองสี่ ที่หลักหน่วยบนเนาะค่ะพี่น้อง เก้าหนึ่งสองสี่ที่หลักหน่วยบน เนาะค่ะ ไปเบิ่งกันยาวๆเนาะค่ะพี่น้อง ไปดูที่สูตรเด่นล่าง เด่นล่างสูตรนี้งวดที่แล้วหลุดแต่ว่า เอฟ ซี ขอทั้งหน้าเพจแอดก็เลยต้องเฮ็ดลง มื้อนี้ได้เก้ากับห้านะคะ สูตรนี้ก็หลุดเหมือนกันได้เก้ากับแปด นะคะ ชนกันที่เลขเก้า ที่เด่นล่างวันนี้นะคะ แต่ว่าเป็นสูตรที่หลุดแล้วทั้งสองสูตรเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ เป็นสูตรที่หลุดแล้วทั้งสองสูตรนะคะ ไปดูเด่นล่างสูตรนี้งวดที่แล้วเดินที่เลขหนึ่ง สูตรนี้ก็เดินที่เลขหนึ่งงวดที่แล้วนะคะ งวดนี้ ชนกันที่เลขหก นะคะ เด่นล่างถามว่า เอาเลขหกเป็นหลักร้อยได้บ่เอาได้เพราะว่ามันไม่ได้ปักหลักเป็นเด่นล่างพี่น้องนะคะ เด่นล่าง ปักหลักลงไปเลยนะคะ ที่เลขหก จริงๆแล้วเลขหกนี่ชนหลายสูตรนะคะ ชนหลายสูตรที่ เด่นล่างอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าเฮาบ่มีหมานกับเลขหกแอดจะบ่จับ ให้พี่น้องเบิ่งเอาแล้วก็ ไป วิเคราะห์เอาเลยนะคะ แอดจะบ่จับ อันนี้เป็นชุดเด่นบนเดี๋ยวแอดเด่นล่างว่าหันได้แอดบ่ได้ประกบให้เบิ่ง เด่นบนสูตรสองสูตรนี้ มันชนกันชนเรามา ชนแปดมาแปดแปดไม่ชนประกบคู่ได้ที่ศูนย์สามไม่ชนชนเจ็ดมาเจ็ดบน ประกบคู่ได้พร้อมมือนี้บ่ชนอ่าจะเก้าแปดเก้าเจ็ดสามแปดสามเจ็ดบ่ เอาพี่น้องแคปเอาสูตรบนสูตรนี้ อ่าเดินหลายงวดก็นี่อยู่บ่บ่แน่ใจเนาะค่ะมันแอดคัดออกมาหลายสูตร เอาแคปเอาเด้อค่ะบนประกบคู่นะคะ ชุดบนประกบคู่เดี๋ยวแอดเอาชุดล่างมาเบิ่งกันนะ ประกบคู่ได้บ่ สูตรตะกี้มีศูนย์ไหม อ๋อไม่มีศูนย์แต่ว่าเขาชนกันที่เลขหนึ่ง สูตรนี้ก็ชนแล้วมาเหมือนกัน นะคะ อ่าชนสองมาหกสองไม่ชนมาเก้าหกเลยงวดก่อนชนเก้ามาเก้าหนึ่งงวดที่แล้วชนหนึ่ง มาหนึ่งศูนย์งวดนี้ชนหกเด้อพี่น้องเด่นล่าง สิเบิ่นบ่ เอา พี่น้องแคปเอาว่าหันเด่นบน เด่นบน นะคะอันนี้เด่นล่าง แคปเอาค่ะ สูตรหลายหลายก็เอาลงหลายก็บ่ไหว อ่ะพี่น้องจะงงเนาะค่ะ จะงง เบิ่งไปแล้วเด้เนาะค่ะเอาออกไปที่ละสูตรอันนี้เป็นเด่นบนล่าง ได้เก้ากับหนึ่ง ถามว่าเก้ากับหนึ่ง อ่าเอาสูตรบนล่างด้วยค่ะนี่แอดจะเอาไว้เฉพาะทางนะคะ อ่าสูตรบนเมื่อกี้ บ่ชนแต่สูตรล่างชนหก สูตรบนล่างอ่าบ่ชนเนาะ อันนี้เป็นสูตร อ่าสูตรบนไม่ชนสูตรล่างชนหก แต่สูตรบนล่างชนที่เลขเก้านะคะ ชนเก้าชนหกพี่น้องเอาแคบเอาอันนี้เป็นสูตรบนล่างนะคะ ชนที่เลขเก้า อันนี้เป็นสูตรล่างที่ประกอบกอดคู่กันออกเนาะค่ะ เอ็น เอฟ ซี ว่ากอดคู่กันออกดูนะคะ แอดเพิ่นจับจังใดก็ไม่รู้ เป็นเด่นล่างชนที่เลขสาม สูตรมันหลายพี่น้องนะคะ ชนที่เลขสามเนาะ อ่าเลขสี่โอ้ยเนาะค่ะ ชนที่เลขสี่ อันนี้เป็นสูตรล่างนะคะ อันแอดสิคัดออกมาหลายก็นี่ เอฟ ซี ว่าแอดคัดออกมาหลายๆโหลดสิเบิ่งเอาดอกหลายไหลมันบ่ไหวดอกพี่น้องเนาะค่ะ มันบ่ไหว เด่นบนล่างชนที่เลขเก้าเอาแล้วเนาะค่ะ เอาแล้วที่ชนที่เลขเก้า ไปเบิ่งชุดเต็มบัดนี้พี่น้อง เก้านาทีแล้ว พยายามจะไปซ่าก็นี่แต่แอดได้เวลาไปหาหลานแล้ว แอดก็เลยต้องไวจักหน่อยหนึ่งเพราะว่าต้องทำเวลาคือกันเนาะค่ะ พี่น้องก็แคปเอาไปนำ อันนี้ลาวพัฒนา ใบนี้ใบของแอดนะคะ พี่น้องแคปเอา อันนี้เป็นใบของน้องต้า เดี๋ยวแอดจะยกกล่องให้พี่น้องแคป แคปเอาเด้อค่ะ ของน้องต้า สูตรนี้คือของน้องต้า นะคะ ใบนี้คือของเซียนสารคาม เดี๋ยวแอดจะยกกล่องให้แคป ลาวพัฒนาสามเซียนค่ะ ปิดท้ายด้วยสามนอยแอดฟันเมื่อคืนสี่เก้ากับศูนย์สามสิมาบ่ อ่ะแคปเอาเด้อค่ะสามนอยวันนี้ นะคะแคปเอาสองเส้นนะคะ สามนอยวันนี้ ค่ะ ชั่วโมงเร่งด่วนพี่น้องแอดกับฝ่าวไปหาหลาน เลขติดบนล่างวันนี้ศูนย์หกสองเด้อค่ะ สามรอบเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ